สวัสดีครับรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ถ้าใครจำได้นะครับเมื่อเมื่อตอน บ่ายวันนี้นะครับ คุณช่อ พรรณิการ์ วานิช คณะ ก้าวหน้านะครับได้ออกมา เปิดเผยขบวนการ ไอ โอ เบื้องหลังของโรงเรียนจิตอาสา ซึ่งเธอต่อยอดจาก สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับที่บอกว่า Twitter สั่งปิด หรือว่าสั่งแบน Twitter ของโรงเรียนจิตอาสาตอนนี้ ผู้ที่ อยู่เบื้องหลัง ไอ โอ ที่คุณ ช่อ พรรณิการ์ เปิดเผย ออกมายอมรับกับสื่อมวลชนแล้วครับว่าเขาเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ไอ โอ นี้จริงๆครับ ไปติดตามครับ ครับก็ใช้ keyword คำว่า ประสิทธิ์นะครับแฟนรายการครับผมแป๊บหนึ่งก่อนที่จะไปที่ประสิทธิ์เนี่ย เมื่อกี้คุณช่อ พรรณิการ์ วานิชบังคับได้ ทวิตเตอร์ข้อความออกมาเดี๋ยวนี้เลยครับ เดี๋ยวนะฮะ ดูตรงนี้ก่อนช่อเปิดวงจรอุบาท ไอ โอ ทบ ทวิตเตอร์ใช้ทหารติดต่อกับที่บ้าน
ต่อกลับบ้านของทหารใหม่ได้อย่างไร ติดต่อกันยังไงผ่าน Twitter Direct Message ของ Twitter เหรอคะ คุณพ่อคุณแม่เชี่ยวชาญโซเชียลมีเดียขนาดนั้นเลยเหรอคะ แล้ว
นี่ฮะอันนี้อันนี้เป็นที่คุณช่อแถลงนะครับ เดี๋ยวดูที่ดูประสิทธิ์นี่นะครับนี่ฮะมาเดี๋ยวนี้เลยครับในรายการไม่เกิน ไม่เกิน ยี่สิบนาทีนี่เองนะครับไม่เกินยี่สิบนาทีนี่เอง โอเคอ่ะ นี่ครับมาเริ่มมติชนเอามาเผยแพร่ก่อนเลยนะครับ ผมอ่านจากมติชนก่อน ประสิทธิ์แถลงด่วนโต้ก้าวหน้ารับอยู่เบื้องหลัง ไอ โอ ถามผิดตรงไหนทำเพราะสถาบันครับขอบคุณมติชนครับ นี่ฮะประสิทธิ์แถลงด่วนโต้ก้าวหน้า รับอยู่เบื้องหลัง ไอ โอ ถามผิดตรงไหนทำเพราะรักสถาบันโต้กับก้าวหน้าครับ ประสิทธิ์ เจียวก๊กแถลงโต้คณะก้าวหน้าถามผิดตรงไหนทำเพราะรักสถาบันนะครับวันที่หนึ่ง ธันวาคม นายประสิทธิ์ เจียวก๊กนักธุรกิจที่คณะก้าวหน้าระบุอยู่เบื้องหลัง กองทัพ นัดแถลงข่าวกับสื่อมวลชนโต้คณะก้าวหน้าโดยกล่าวว่าตนเองพร้อมบริษัทในเครือถูกกระทำ โดยตรงขอถามคณะก้าวหน้าว่าเมื่อแถลงข่าวเมื่อเช้า เพื่อหวังจัดการกับคนรักษาบันหรือเปล่ายอมรับว่าตนเป็น ยอมรับว่าตนเป็นคนพัฒนาบริษัททั้งหมด ตามที่ก้าวหน้าได้กล่าว ตนเองเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณของ กษัตริย์โดย สอนเรื่องโซเชียลที่โรงเรียนจิตอาสาให้ทุกคนเรียนรู้ข้อ ข้อจริงไม่หลงเป็นเหยื่อ fake news รับอยู่เบื้องหลังทั้งหมด แต่ต้องออกมาเพราะถูกยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจ คำถามที่ตนนั้นทำผิดหรือ วันนี้ตัดขาทำไมทำลายผมทำไมเพื่อประชาชนกลัวหรือเพื่อให้ข้อเท็จจริงปรากฏน้อยลงหรือให้ตนหยุด ตนอยู่ข้างหลังมานานวันนี้ขออยู่ข้างหน้า ประสิทธิ์ยอมรับให้ใช้เซิร์ฟเวอร์ฟรีๆแต่กลับถามว่ามันผิดตรงไหนไม่ได้เอาเงินหลวงสักบาท ที่จะยอม ที่จะให้ใช้ยอมรับเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ อย่าว่า แต่ทหารมาใช้ตำรวจหรือโจร ทำความดีก็ใช้ได้ตอนนี้ตนใช้ความดีเพื่อเผยแพร่พระกรณียกิจ อันเป็นที่ ของคนรักสถาบันและคนรักสถาบันจะทำแบบนี้ต่อไป นี่ครับตอบสั้นๆแค่นี้เองครับไม่ได้มีอะไรยาวเลยนะครับ คำตอบไปใน ที่คนตอบไปที่มติชนฮะการรัก รักด้วยใจใช่เงินจ้าง เขาบอกคุณใช้ภาษีกรุงมาโจมตีประชาชน กินปูนร้อนท้องกำลังเดือนที่สุดท้ายความจริงปรากฏแล้วที่ผบ.ทบ.ปฏิเสธก่อนหน้านี้ ทำไอโอปั่นด่าเขา มาเป็นแรมปีพอโดนเตะตัดขา ทำไม อันนี้บอกโจรช่วยโจรนะครับ อันนี้น่าจะผิดปลุกปั่น จ่ายเองแล้วเอาภาษีไปสร้างความแตกแยกในสังคม โอ้โหอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้เป็นข่าวใหญ่นะครับ เป็นข่าวใหญ่ในรอบวันนี้มากๆเลยนะครับ ไอ โอ ถูกตีแตกแล้ว ประสิทธิ์ เจียวก๊กแถลงด่วน ตอบโต้คณะก้าวหน้ายอมรับอยู่เบื้องหลัง ไอ โอ คุกคามประชาชนและผิดตรงไหนทำเพราะรักสถาบัน ชัดเจนเลย ชัดเจนโอ้โห เหมือนสองดอกนะครับดอกแรกดอกดอกแรกลอยรอยเตอร์กระชากก่อน ดอกสองช่อพรรณิการ์จัดตามเข้าไปครับนี่ฮะ มติชนวีคลี่มาเลย มติชนวีคลี่มา แล้วก็วันนี้ กองทัพภาคหนึ่งไม่รู้มาเกี่ยวอะไรด้วยนะครับโพสต์ทวิตเตอร์บอกสาเหตุนักเรียนไทยต้องใส่ชุดนักเรียนเนื่องจากเพื่อความเป็นระเบียบ แล้วในรัชกาลที่ห้ายังพระราชทานพระบรมราชโอวาทไว้จะไม่มีการแบ่งแยก ระหว่างคนรวยคนจนนะฮะ นี่ฮะ โต้ด่วนโอผิดตรงไหนทำเพราะรักสถาบันนะครับ อันนี้อะไร แก๊งนักข่าวผีรับจ้างหัวละห้าร้อยมาเนียนแอบอ้างเป็นนักข่าว โดยนายประสิทธิ์เป็นผู้ว่าจ้างให้จ่ายค่าทำข่าวตั้งข่าวนักข่าวเองไม่มีบัตรนักข่าว พวกไว้สังกัดด้วยความชอบธรรม พวกดาวไถ ต้มตุ๋นมีเอี่ยวกับธุรกิจสีเทาหลอกขายแชร์ลูกโซ่ นี่ฮะแถลงข่าวด่วน ประสิทธิ์ เจียวก๊กประธานมูลนิธิคืนคุณแผ่นดิน กรณีถูกพาดพิงปฏิบัติการโอสารที่กองบังคับการกระทำผิดอาชญากรรมทาง เทคโนโลยีโอ้ใช้ตรงนั้นเป็นที่แถลงข่าวเลยเหรอ จะห้าร้อยบาทอ่าบอกห้าร้อยบาทด้วยอ่ะ ประสิทธิ์ เจียวก๊กแถลงข่าวแบบโหน มีสิทธิ์โดนเก็บเหมือนหมอหยองรู้มากไป อันนี้ตอบน่าสนใจนะประสิทธิ์ เจียวก๊กแถลงว่าเป็นคนมาสอนโซเชียลมีเดีย คนแก่ๆมาสอนหันวัยรุ่นรุ่นยี่สิบต้นที่ใช้โซเชียลมาแต่เด็ก อันนี้บอกว่าคุณจอมขวัญชวนประสิทธิ์มาหน่อย อ๋อมีเฟซ เฟซบุ๊ก Watch ด้วยเหรอครับ ขอดูสักนิดหนึ่งนะครับ อืม คนนี้บอกว่ารู้สึกแปลกประหลาดมาตลอดแปลกมาตลอดกับประสิทธิ์ เจียวก๊กทำงานสาย Hospitality มาสิบปีรู้ข้อมูลมากพอสมควร แต่เห็นการเพียรตัวเองของคนคนนี้มาสามปีรู้สึกทะแม่งที่เข้าไป มีส่วนร่วมกับบริษัทหนึ่งที่รู้จักกันเป็นอย่างดีน่าสงสัยมากขึ้นครับ ลองดูในส่วนของข่าวสดครับ ข่าวสดบอกประสิทธิ์ เจียวก๊กนักธุรกิจยอมรับใช้โซเชียลฟรีแล้วมันผิดตรงไหน ที่จะยอม ที่จะให้ใช้ยอมรับเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ อย่าว่าแต่ทหารมาใช้กับตำรวจหรือโจร หรือทำความดี ตอนนี้คนใช้ทำความดีเผยแพร่พระราชกรณียกิจ ครับโอ้โหนี่ฮะ ตีแตกนะพูดถึงตีแตกอ่ะมี YouTube มี YouTube ไหมไหนดูสักนิดนึงฮะ อ๋อ นี่แถลงยาวเลย เดี๋ยวดูหน่อยนะฮะ
มาแถลงข่าวเพื่อพูดตามข้อเท็จจริง โซเชียลที่โรงเรียนเพราะวันนี้เราโดนบิดเบือนเราโดน fake news เราโดนหลากหลายอย่างที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง เราแค่ทำความถูกต้องให้ปรากฏให้เกิด ก่อนได้ยัง ผมก็ไม่เห็นมันความแตกต่างตรงไหนและผมเป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าถ้าให้ใช้ผมไม่ต้องเป็นเจ้าของบริษัท เขาลืมดูเขาว่าปีไหน นะ
ประสิทธิ์ เจียวก๊ก ยังเข้าออกในกองทัพและมีรูปคู่กับผู้
นะเนี่ย ผมถามเนี่ยโรถามหนึ่งเนี่ยเนี่ยครับผม เนี่ยพัฒนาเราทำการพัฒนาร่วมกันเป็นตรงไหน แห่งมาตัวอย่างนะ
ครับ หนึ่งชั่วโมงที่แล้วครับ ประสิทธิ์ เจียวก๊กจากข่าวสดนะครับ นักธุรกิจที่คณะก้าวหน้าระบุอยู่เบื้องหลัง ไอ โอ กองทัพแถลงโต้โรงเรียนจิตอาสาเรียนรู้พระมหากรุณาธิคุณของสัตว์ รับ สอนเรื่องโซเชียลให้ทุกคนรู้จริงไม่หลงเกี่ยว fake news รับอยู่เบื้องหลังแต่ออกมาเพราะถูกยุ่งเกี่ยวกับ ธุรกิจนะครับ โอ้โห โอเคครับแฟนรายการครับผมโมวันนี้ ช่อ พรรณิการ์ วานิชและคณะก้าวหน้านี่เรียกว่า ผลงานชิ้นโบแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับที่กระชากหน้ากาก ของทั้งกองทัพนะครับ แล้วก็โรงเรียนจิตอาสา แล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมดที่เป็น ก็ถือว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับ เรียกว่า ตรงเป้าตรงจุด สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือการปฏิบัติการข่าวสาร อย่างเนี้ย ผมก็โดนเหมือนกันนะครับ บางทีก็เข้ามาป่วน บางทีก็เข้ามาด่าอย่างเงี้ยนะ สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดคนในชาติเนี่ยแตกแยกกัน จากการปฏิบัติข่าวข่าวสาร แล้วก็ ทำให้คนถูกบิดเบือนข้อมูล เยอะขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ เขาไม่ทำกันนะครับการทำ ไอ โอ เนี่ยต้องไปทำนู่น ในการทหาร ไปรบข้าศึกอริราชศัตรู ไม่ใช่คนในชาติเดียวกันให้เกิดความแตกแยกอย่างนี้ น่าติดตามมากนะครับข่าวนี้ แถลงออกมายอมรับ กันเห็นเห็นเลย ก็ต้อง ติดตามกันต่อไปนะครับสรุป ปฏิบัติการข่าวสาร จากกองทัพบก และโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ที่ถูก ทวิตเตอร์ แบนไป เป็นความจริงทั้งหมด อย่างที่คุณช่อ พรรณิการ์และคณะก้าวหน้า ออกมาแถลงข่าววันนี้ครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ